สวัสดีครับ คลิปนี้เราเปลี่ยนโหมดมาอยู่ในโหมด เกษตร หลังจากเราเรียนรู้เรื่องพระเครื่อง ของโบราณโบราณสถาน วันนี้เราจะพามาอยู่ในโหมดของ การเกษตรเรื่องการเลี้ยงปลาแบบ
Biofloc ครับ
Biofloc หรือความหนาแน่นสูงบนถังพลาสติก
ครับ
กับพี่สันสนธิบุญโยธยาน เป็นอะไรอยู่ที่มอนี่ครับ
เป็นกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒิของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับ
เหตุผลหนึ่งที่พี่สันสนธิมานี่คือพี่สันสนธิเป็นเกษตรเก่ายังไงครับ
ผมผมเป็นอดีตหัวหน้าส่วนราชการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ
ก็เชี่ยวชาญเรื่องเกษตรศาสตร์ไม่น้อยนะครับนอกจากด้านประวัติศาสตร์ดาราศาสตร์แล้วเนี่ย
ครับ
วันนี้ทำไมเราเราต้องเลี้ยงปลาแบบนี้ก่อนครับ อันนี้ก่อนคืออะไร
อันนี้คือการเลี้ยงปลาปกติของการบ่อดินครับ
ครับ
เราก็เรียกว่าวิธีการอย่างเงี้ยมีมาเป็นร้อยร้อยร้อยปีแล้วว่า พอพูดถึงการเลี้ยงปลาปุ๊บคนก็จะนึกถึงภาพขุดบ่อดิน
บ่อ ครับ
แล้วก็น้ำเก็บไว้แล้วก็เลี้ยงปลาเข้าไป
พัฒนา พัฒนาขึ้นหน่อยใส่กระชัง
ครับกระพังนั้นเป็นเป็นอนุบาลครับ
อนุบาล
ก่อนที่สมมติว่าคุณไตรเทพเนี่ยไปซื้อลูกปลามา
ครับ
การที่เราจะปล่อยลงไปเดินตรงเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาก็เอาไปอนุบาลไว้ในกระชังก่อนพอมันโตขึ้นมานึกนิดนึงก็ค่อยเปิดกระชังให้มันออกมาครับ
เราอนุบาลไว้กี่กี่เดือนครับกี่วัน
ก็ก็ขึ้นขึ้นขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณของเราว่าควรจะขนาดเท่าไหร่เพราะบางครั้งการซื้อลูกปลาเนี่ยไซส์มันเล็กมาก
ครับ
ถ้าปล่อยลงไปเนี่ยอาจจะถูกปลาช่อนกินอาจจะถูกปลาธรรมชาติหรืออาจจะเอ่อเรียกว่าอัตราการรอดน้อย
สิ่งสิ่งหนึ่งอยากแนะนำนะครับ ถ้าใครเลี้ยงปลาพวกปลานิลต้องเอาปลาช่อนออกนะครับ <laughs> คือคือต้องเอาปลากินสัตว์ออก
เออ คือจริงๆแล้วมันก็มันก็พูดมันพูดได้ง่ายนะแต่แต่มันมันไม่ง่ายเหมือนที่พูดเพราะว่าการที่เราจะโละปลาช่อนออกทั้งบ่อเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันก็ไม่ง่ายเพราะปลาช่อนก็ไม่ได้โผล่มาให้เราจับได้แบบนั้นนะแต่นั้นทางที่ดีเนี่ย
ครับ ครับ
ควรจะปล่อยปลาเนี่ยที่มีไซส์ใหญ่ คราวนี้ปลาที่มีไซส์ใหญ่เนี่ยส่วนมากเนี่ยราคาก็แพง
ครับ
คนก็เลยซื้อไซส์เล็กมาแล้วก็มาอนุบาลไว้ครับ
ครับ
ก็ก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงปลาโดยทั่วไปเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมีสองอย่าง
ครับ
คือเลี้ยงในบ่อกับในกระชัง
ครับ
กระชังในแม่น้ำโขง
ครับ
นั้นจังหวัดไหนเนี่ยที่ติดกับแม่น้ำโขงเช่นนครพนมหนองคายมุกดาหาร จังหวัดอำนาจเจริญที่ติดแม่น้ำโขงเนี่ยนะเขาก็สามารถที่จะอะไรครับไปทำกระชังอยู่ในแม่น้ำโขงแล้วก็เลี้ยงในในกระชังได้
เลี้ยง รวมทั้งภาคกลางด้วย
ภาคกลางก็มีแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสัก
แต่สิ่งหนึ่งแต่
แล้วก็ก็มีแม่น้ำใหญ่ๆครับ
แต่ปัญหาที่ตามมาของการเลี้ยงปลาในชังคือสารเคมีที่ปล่อยลงไปในแม่น้ำตายเรียบทั้งกระชัง
ไอ้นั่นเขาเรียก เขาเรียกว่า เป็นการเสี่ยงโดยธรรมชาติเพราะว่าแม่น้ำทุกวันนี้ เขามีการใช้สารเคมีในการเกษตรเช่น สารไกลโฟเซต
ครับ
สาร ฆ่าหญ้า
ครับผม
พวกเนี่ยแหละครับกับมกโซน
ครับ
คราวนี้ในหลายกรณีโดยเฉพาะยิ่งหน้าแล้ง
ครับ
ที่น้ำไม่มากนักเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยน้ำมันก็ยังเจือจางนะ
ครับ
คราวนี้พอมีการระบายน้ำจาก ไร่นา
ไล่นาไป
มันก็มีสารเคมีลงมาปลาก็ตายขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
ตัวปลาเองก็ก่อให้เกิดอินทรีย์วัตถุทำให้น้ำเนี่ยเน่า
ครับ
ผมผมเคยทำงานที่โครงการชลประทานน้ำอูนสกลนครครับ
ครับ
หลายครั้งเนี่ย ท่านในอำเภออำเภอนาว่า
ครับ
ต้องมาขอร้องให้เขื่อนน้ำอูนเนี่ยปล่อยน้ำลงไปในลำน้ำอูนถามว่าปล่อยไปทำไมเขาเลี้ยงกับปลาในกระชังของลำน้ำอูน
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นเกิดน้ำเสีย
ครับ
พอน้ำมันค่อนข้างนิ่ง
ครับ
ต้องปล่อยน้ำจากเขื่อนเนี่ยไปไล่น้ำเสีย ให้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 ปลาในกระชังเนี่ยมีชีวิตรอดได้เราต้องเสียน้ำไปเป็นแสนแสนคิว
รอด
เพื่อไปไล่น้ำเสียทิ้งเท่านั้นนะครับฉะนั้นในการเลี้ยงปลาในกระชังในแหล่งน้ำเนี่ย
ครับ ต้องรับความเสี่ยง
จุดอ่อน ก็ก็จุดอ่อนก็อยู่ตรงนี้ครับ
โอเคเพื่อแก้ปัญหาจุดอ่อนเราจะไปพาไปดูว่าอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเลี้ยงในธรรมชาติแล้วเนี่ย
มันมีอีกปัญหาหนึ่งของคนอีสานครับ
ครับปัญหาใหญ่ปัญหาใหญ่มาก
ปัญหาที่ใหญ่ของคนภาคอีสานเนี่ยคุณไตรเทพอาจจะเคยได้ยินครับว่า
ครับ ครับ
ถ้าไปถามคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็บอกคนอีสานเนี่ยมักจะเป็นโรคมะเร็งในท่อน้ำดี
ครับ
ซึ่งเนื่องมาจากพยาธิใบไม้ในตับ
ครับ
แล้วก็สาเหตุหลักเนี่ยก็คือการกินปลาที่ดิบๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาที่เป็นเกล็ด
ครับ ครับ
ปลาพวกนี้จะมีพยาธิใบไม้ในตับอยู่
ครับ
พอกินเข้าไปก็เกิดพยาธิได้
เฮ้ยถ้าปลาที่เป็นเกล็ดแสดงว่าปลาดุกไม่มีเกล็ดยังไม่มี
ไม่มีครับคือพยาธิใบไม้ในตับเนี่ย มันเป็นตัวเหมือนเขาเรียกว่าภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียก cercaria มันเป็นตัวหนอนเล็กๆมันมันเพาะจากไข่ของพยาธิเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ในน้ำ
ครับ
แล้วก็มันก็ว่ายน้ำไปเข้าในหอยหอยชนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
พอมันอยู่ในหอยได้สักพักหนึ่งมันออกจากหอยเป็นเขาเรียก stage สองเป็น
ครับ
cercaria stage สอง
ครับ
เข้าไปอยู่ในปลา
ครับ
แต่คราวนี้คันที่เรียกว่าเข้าไปอยู่ในปลาเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่ในตัวเนื้อปลาครับ
ครับ
มันไปอยู่ใต้เกล็ดเกล็ดปลา
อ่า
นั่นปลาที่มีเกล็ดเนี่ยเป็น host ที่ดีของพยาธิพวกนี้มันไปอยู่ใต้เกล็ดปลา
อ๋อถ้าเราถ้าภาคอีสานเนี่ยถ้ากินปลาดุกเนี่ยแก้ปัญหาได้
อ่าถ้ากินปลา
ไม่มีเกล็ด
ครับแต่ส่วนมากที่เขาทำก้อยกันเนี่ย
อ่า
มันเป็นปลาตะเพียน
ปลาเกล็ด <laughs> เกล็ดทั้ง
ปลาเกล็ดมันมันมันรสชาติมันต่างกันนะ
ครับ
คือคือปลาหนังเนี่ย มันลักษณะปิ้งย่าง
อ่า
ถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นก้อยเป็นลาบเนี่ย
ครับ
เป็นพวกปลาที่มีเกล็ดมันรสชาติมันต่างกันฉะนั้นคนอีสานถึงจะเป็นโรคพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยเยอะมาก
แล้วส่งต่อส่งผลต่อเป็นโรคอะไร
นั้น ก็เป็นมะเร็งในท่อน้ำดีครับ
เป็นมะเร็งเป็นมะเร็งมะเร็งในท่อน้ำดี
แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับหมอก็ปวดหัวกับเรื่องเหล่านี้เพราะว่าไปห้ามให้เขากินปลาดิบหรือเขาก็บอกว่าเขากินก้อยกินลาบมาเป็นร้อยร้อยปี
คือ <laughs> มาบอก ครับ
ผมก็เลยต้องมีวิธีการครับ
เดี๋ยวก่อน
ในฐานะนักเกษตรก็เลยต้องมีทางรอดให้เขา
ก่อนก่อนนี้นะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยความฉลาดของคนภาคอีสานก็คือ ไม่กินผักที่ขึ้นในน้ำ พวกผักกระเฉดผักบุ้ง
ใช่ครับ เพราะว่าผักที่ขึ้นในน้ำเนี่ยอาจจะมีพยาธิ
ครับ
stage ของพยาธิเนี่ยไปจับอยู่
ครับ พวกผักพวกผักบุ้งผักกระเฉดเนี่ยภาคอีสานไม่กินกันแต่เลี่ยงเรื่องปลาไม่ได้
เออปลาไม่ปลาต้องอยู่ในน้ำอยู่แล้วครับมัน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 เลี้ยงแต่ผักเนี่ยมันสามารถปลูกบนบกได้แต่ปลาเนี่ยมาโตบนบกไม่ได้
เขา ใช่ครับ เลี่ยงเขาเลี่ยง ครับ คนอีสานเนี่ยจะกินผักบนบกเป็นส่วนใหญ่นะ
ใช่ครับเพราะว่าเขากลัว
พระ เขากลัวพยาธิแต่ไปกลัวพยาธิดันไปอยู่ในตัวหนึ่งอีก
ครับเพราะว่าเขาคิดไม่ถึงครับว่า กระทรวงสาธารณสุขโดยแพทย์เนี่ยก็ประกาศตลอดเวลาว่าให้กินปลาเนี่ยที่ต้มสุกแล้ว
อ่า
เช่นปลาตะเพียนที่เป็นปลาส้มเนี่ย
ครับ
เขาก็อยากจะกินที่มันแซ่บๆดิบๆก็มันก็ลำบากครับหมอบอกว่าให้กินสุกเขาก็บอกว่ามันบ่แซบบ่แซบบ่นัว
ครับ อ่า อ่า อ่า
ก็อยากจะกินดิบๆหรือไม่ก็บีบน้ำมะนาวใส่เขาก็ว่ามันสุกแล้ว
ครับ เออ
อันนั้นก็เป็นความเชื่อฉะนั้น หมอกับคนอีสานเนี่ยยังทะเลาะกันไม่จบในเรื่อง <laughs> คนหนึ่งก็อยากจะให้ไม่เป็นพยาธิอีกคนหนึ่งก็จะว่าเอากินแซ่บๆนะ
อ่า
ฉะนั้นผมก็เลยในฐานะที่เป็น
เพื่อแก้ปัญหาเพื่อไปปัญหาระยะยาว
เอ่อเอ่อครับเป็นคนของกระทรวงเกษตร
ครับ
เราก็เลยเอาอย่างนี้ครับว่าการจะให้เขากินปลาสุกๆหรือ ก็ฝืนใจกันเกินไป
ครับ
อ่ะ งั้นเลี้ยงเลี้ยงให้มันปลอดภัยจากพยาธิใบไม้ในตับ
ครับ
ก็ต้องมีวิธีครับ
ครับ
ไม่ไม่อยู่ในกระชังไม่อยู่ในบ่อดิน
อ่า
ก็ต้องมาอยู่ในที่เห็นเนี่ยครับซึ่งเราเรียกว่าระบบ Biofloc
แปลเป็นไทยก่อน
ภาษาไทยยังไม่มีนะถ้าจะแปลเป็นไทยก็ต้องใช้คำว่า
แปลเป็นไทยเป็นแปลเป็นไทยง่ายๆการเลี้ยงปลาระบบปิด
การเลี้ยงปลาระบบปิด ครับถ้าถ้าภาษาไทยก็คงยังง่ายๆที่สุดเลี้ยงปลาระบบปิดระบบปิดนี่หมายความนี้ครับ
ครับ ครับ
อยู่ในคอนเทนเนอร์อย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
คือไม่ไม่ไปลงในบ่อไม่ไปลงในสระ
อยู่ อยู่ในคอนเทนเนอร์ผมอยู่ในถังก็ได้
ก็ได้ครับคือ
อยู่ในในในบล็อกส้วมก็ได้ไปที่นั่นน่ะปูน
คืออะไรก็ได้ที่สะอาด
ครับผม
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยพลาสติกเนี่ยมันถูกกว่า ถ้าถ้าถ้าเป็นซีเมนต์เนี่ยมันต้องลงทุนไปก่อสร้างเยอะ
ถูกกว่าทุกสิ่ง ครับ
แต่ถ้าเป็นบ่อพลาสติกเนี่ยสามารถไปซื้อมาได้เลยครับ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เขามีขายครับขนาดเอ่อหนึ่งตันสองตันสิบตันมีขายหมดครับ
เดี๋ยวนี้ถ้าเทคโนโลยีลงทุนทันง่ายมาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าวัสดุพวกเนี้ย มันเป็น by-product ของของน้ำมัน
อ่า
มันมันมันมีขายเยอะแยะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้เขามีบ่อสำเร็จรูปขายครับ
อ่า
ไปซื้อมาเป็นเหมือนกับเออคล้ายๆผ้าใบ
อ่า
แล้วก็มาขึงเอาเองโดยใช้ท่อ พี วี ซี เป็นโครงมัน
หรือใช้ไม้พงไม้ไผ่
ก็ก็อะไรก็ได้ที่
ก็ได้ได้ที่ขึงเป็นโครง
ได้อ่าทำอะไรก็ได้ที่ทำทำให้มันขึงเป็นเป็นเฟรมมันได้ ก็ตกอย่างสิบตันเนี่ยต้นทุนก็ประมาณหมื่นเดียวแล้วก็อายุใช้งานเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบปีถ้าคุณไตรเทพไม่เอาไม่เอาไฟไปเผามันซะก่อนนะ
อันนี้นะถ้าบ่อสิบตันก็คือบรรจุน้ำได้เท่าไหร่
อ่าสิบตันครับ
สิบตันก็คือ
สิบคิวบิกเมตร
สิบคิวบิกเมตร
ก็คิวบิกเมตรหนึ่งเลี้ยงปลาได้ร้อยกว่าตัว
อ๋อเดี๋ยวผมจะลองไปลงทุนบ้างโอเค
อ่า
ไอ้ที่เราเห็นนี่คืออะไรอ่ะก่อน
ที่เราเห็นนี่คือการเลี้ยงปลาในระบบ Biofloc ครับ
ครับผม
คราวนั้นระบบ Biofloc เนี่ยทำไมเราใช้ชื่อนี้ครับ
ครับ
ชื่อนี้เป็นชื่อภาษาอังกฤษมันมีความหมายว่า floc เนี่ยแปลว่าตะกอนครับ
ครับ
ปกติน้ำที่เกิดการเลี้ยงปลาเนี่ย มันจะมีสิ่งที่เป็นอินทรีย์วัตถุที่ออกมาจากปลา
ครับ
หรือเราเราเรียกสั้นๆว่าเป็นขี้ปลานะ
ครับ
คราวนั้นไอ้ขี้ปลาพวกเนี้ย ถ้าไม่ใช่ระบบ biofloc เนี่ยมันจะสะสมตัวเองและนอนก้น
ครับ
เป็นของเสียที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแอมโมเนีย
ครับ
และแอมโมเนียเนี่ยมันเป็นแก๊ส
ครับ
ที่มันเป็นอันตรายเป็นพิษต่อปลาปลาก็จะตาย
ครับ ครับ
นี่นี่คือเอ่อเหตุที่เกิดขึ้นคราวนี้พอเป็น biofloc นี่คืออะไรครับ เราจะเอากากน้ำตาลเนี่ย กับซีโอไลท์เนี่ยไปกระตุ้น
ครับ
ให้จุลินทรีย์ที่มันดีๆเนี่ยขยายตัวอย่างรวดเร็ว
ครับเร็วขึ้นกว่าปกติ
จุลินทรีย์พวกนี้นะพอมันได้พลังงานเข้าไปมันก็จะขยายตัว
ครับ
พอขยายตัวเสร็จแล้วเนี่ยมันต้องการกินอาหารครับ
ครับ
อาหารของมันก็คืออินทรีย์วัตถุที่
ปลาถ่ายออกมา
ไอ้ไอ้ขี้ปลานี่แหละ
ครับ
ไอ้ขี้ปลาคืออาหารของมัน
ครับ
คราวนี้พอมันกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะขยายตัวเป็นสิบยกกำลังเป็นเป็นล้านล้านตัว
ครับ
แล้วมารวมตัวกัน ปกติจุลินทรีย์เนี่ยมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมันมารวมตัวกันเนี่ย เออเป็นเป็นเป็นวัตถุขึ้นมาเป็นเหมือนวุ้น
ครับ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกมันว่า floc
ครับ
มันเป็นสารแขวนลอยแต่จริงๆมันมีชีวิตนะ
ครับ ชีวิตครับ
เราก็เลยเอาคำว่า bio ไปใส่
ครับ
อะไรก็ตามถ้ามีชีวิตเนี่ยมันจะมีคำว่า bio นำหน้า
ครับ
เอ่อ floc เนี่ยแปลว่าตะกอน
ครับ
bio เนี่ยแปลว่าตะกอนที่มีชีวิต
ครับ
คราวนี้ biofloc พอมันเกิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะไปกินขี้ปลา
ครับ
ฉะนั้นน้ำเนี่ยก็จะสะอาดอยู่อยู่ตลอดเวลา
ครับ
ก็คือปลาขี้ออกมานะเป็นอินทรีย์วัตถุไอ้ biofloc ก็ไปกิน
ไอตัว biofloc มีประโยชน์ไหม
มีดีครับคือตัว biofloc เนี่ย นอกจากมันจะไปกินอของเสียที่เกิดจากปลาแล้วเนี่ยตัวมันยังมีโปรตีนตั้งสูงครับ
ปลากินต่อ
ถ้าถ้าเป็นปลากินพืชอย่างปลานิลเนี่ย สามารถกิน biofloc เป็นอาหารเสริมได้ครับ
อ๋อ
ฉะนั้นถ้าสมมติเราเลี้ยงปลานิลเนี่ยปลานิลที่กินทั้งอาหารที่เราให้และกินทั้ง
แสดงว่าเรา ครับ
biofloc และกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าปลานิลเนี่ยมันหายใจทางเหงือก
อ่า
เหงือกเนี่ยมันเป็นตะแกรง
ครับ
จริงๆแล้วมันต้องการสกัดออกซิเจนออกมาจากน้ำ
ครับ
คราวนี้ biofloc เนี่ยมันอยู่ในน้ำมันก็ถูกไอ้ตะแกรงเนี่ยสกัดออกมาแล้วก็ส่งต่อไปในกระเพาะ
ครับ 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 ครับ
มันก็เป็นอาหารได้ครับ
ครับ
งั้น biofloc เนี่ยทำหน้าที่สองอย่างคือบำบัดน้ำเสียให้เป็นน้ำดี
อ๋อ ครับ
และก็เป็นอาหารเสริม
ครับ
ของปลา เป็นเป็นปลากินพืชเนี่ยมันได้เลยครับ
โอเค บ่อขนาดนี้อัตราการอัดความหนาแน่นของของต่อปริมาตรเท่าไหร่
อ๋อสูงครับถ้าสมมติเนี่ยเทียบอย่างนี้กันครับว่าถ้าคุณไตรเทพไปขุดบ่อเลี้ยงปลาหนึ่งไร่นะ
ครับผม ครับ
มันได้ประมาณสักพันกว่าตัว
เฮ้ย
ครับก็ก็
เดี๋ยวก่อน
ก็ก็ก็ธรรมชาติเป็นงั้นครับ
เดี๋ยวก่อน ผมผม
ถ้าเป็นปลานิลนะ
ผมขุดบ่อพันกว่าไร่พันไอ้ไร่หนึ่ง
ได้ได้ได้พันกว่า
แล้วปลานิลพันตัวเองเหรอ
อย่างอย่างดีก็แค่สองพันตัว
ยังเก่งเลยอะ
ครับเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติถ้าเป็นปลาดุกถ้าเป็นปลาดุกก็มากกว่านั้นหน่อยนะ
ถ้าผมเลี้ยงกว่านี้ไม่โต มากกว่านี้นะ อ่า
แต่ถ้า biofloc เนี่ย พันกว่าตัวเนี่ยนิดเดียวครับ
อันนี้อันนี้ปริมาตรพื้นที่กี่กี่ตารางเมตร
อันนี้ถ้ายกตัวอย่างอันอันนี้เนี่ยคือร้อยตัน
กี่ตารางเมตร
หรือร้อยคิว
กี่ตารางเมตร
ถ้าเป็นตารางเมตรเนี่ย diameter มันสิบสองเมตร
อ่า
แต่ว่า มันอาจจะเห็นตัวเลขเยอะเอาเป็นว่ามันมันใส่น้ำได้ร้อยคิว
ร้อยคิว
อ่าหนึ่งหนึ่งร้อยคิวก็คือหนึ่งร้อยตัน
ครับ
นะเพราะหนึ่งคิวคือหนึ่งตันนะ
สิบคูณสิบเอง
ครับ
หาอ๋อถ้าเป็นบ่อสี่เหลี่ยมก็สิบคูณสิบ
คราวนั้น ครับใช่ครับ
กว้างสิบยาวสิบสูงหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็ได้ครับร้อยตัน
ครับ แต่ว่าบ่อ biofloc เนี่ยเราไม่นิยมทำเป็นเหลี่ยมเพราะว่าเราต้องการอัดออกซิเจนให้น้ำมันวนงั้นถ้าเป็นเหลี่ยมเนี่ยไอ้ตะกอนมันอาจจะไปหลบอยู่ตามเหลี่ยมได้ฉะนั้นวัตถุทรงกลมเนี่ยมันจะสะดวกกว่าและอีกอย่างหนึ่งครับ
อ๋อ <laughs> ครับ บริดูแลง่าย
เราใช้พลาสติกทำทำเป็นบ่อเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นเหลี่ยมเนี่ยมันถูกน้ำดันจงโป่ง
ครับอ๋อ
แล้วมันรั่วได้ง่าย
จุดใดจุดหนึ่งจุดใดจุดหนึ่ง
ครับแต่ว่าวัสดุทรงกลมเนี่ย
ครับ
เออมันรับแรงดันน้ำได้ดีกว่า
สม่ำเสมอ
ครับแล้วก็ถ้าเป็น biofloc เนี่ยเจตนาต้องการเลี้ยงความหนาแน่นสูงเนี่ยถ้าทำ biofloc แล้วไปเลี้ยงความหนาแน่น น้อยๆเนี่ยอย่าไปเลี้ยงครับมันมัน
ไม่ต้อง ไปเลี้ยงในบ่อเหมือนเดิม
มันไปเลี้ยงในบ่อเหมือนเดิมคือ biofloc เนี่ย หนึ่งตันของน้ำเนี่ยสามารถเลี้ยงปลาได้เป็นร้อยตัว
หนึ่งหนึ่งคิวบิกเมตรเมตรคูณเมตร
ครับหนึ่งคิวบิกเมตรเนี่ย
เลี้ยงปลาได้
สามารถเลี้ยงปลาได้เป็นร้อยตัว
จากการวิจัยของพี่เนี่ยปล่อยเท่าไหร่ครับ
เออผมผมมีการปล่อยเนี่ยนะตั้งแต่ห้าสิบเจ็ดสิบห้าร้อยร้อยยี่สิบ
น้อยสุด อ่า
ตอนนี้เอกชนเนี่ยเขาไปเขาไปขยายผลแล้วนะ
เป็นร้อยห้าสิบ
เขาเลี้ยงประมาณร้อยยี่สิบตอนแรกเขาปล่อยไปร้อยหกสิบ
อ่า
ก็กำลัง กำลังจะทดสอบกันว่าไอ้ร้อยหกสิบกับร้อยยี่สิบเนี่ยตัวไหนเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดนะ
ครับ
ฉะนั้นแต่เอารวมความว่า biofloc เนี่ย ขี้หมูขี้หมาเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าห้าสิบตัวต่อน้ำหนึ่งตัน
โอเคสิบตารางเมตร เลี้ยงได้ห้าร้อยตัว
ครับอย่างต่ำนะอย่างต่ำอย่างต่ำ
จะเอายังต่ำยังต่ำห้าร้อยตัว
ครับถ้าเป็นปลาดุกปลาดุกก็มากกว่านั้น
ถ้า โอเคถ้าเป็นบ่อดินสิบตารหนึ่งไร่เลี้ยงได้แค่พันตัว
พันกว่าตัวครับ
พันกว่าตัวเท่านั้นปลาถึงโต
ฉะนั้น biofloc เนี่ยคือการเลี้ยงปลาแบบเขาเรียกหนาแน่น
ความหนาแน่นสูง
แล้วก็ระบบปิดแล้วที่สำคัญอย่างนี้อีกครับเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำมาก
อ่า
ถ้าไปเลี้ยงปลาในบ่อเนี่ย ผมอยู่กับชลประทานน้ำอูนมาก่อนเนี่ยมีปัญหากับพวกเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเนี่ยตลอดเวลาครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาบ่นว่าส่งน้ำให้ผมแน่ถามทำไม <laughs> ผมจะเอาไปเปลี่ยนน้ำในบ่อปลาเพราะว่าบ่อมันเริ่มเน่าแล้ว
ครับ
คือต้องเปลี่ยนน้ำอยู่เรื่อยแต่ว่าถ้าเป็น
ครับ
biofloc เนี่ยเราเปลี่ยนน้อยมากครับเราจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อ
จับ
floc เนี่ย floc เนี่ยมันมันมากเกินไปเราระบายทิ้งเป็นบางส่วน
โอเค
เพื่อจะรักษาระดับ floc เอาไว้ครับ
หนึ่ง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 ขอบหนึ่งขอบเราเลี้ยงเราปล่อยน้ำกี่เที่ยวปล่อยน้ำทิ้งกี่เที่ยว
โอ้ ไม่กี่ครั้งเองครับ เพราะว่าเทคโนโลยีเนี้ยประเทศอิสราเอลเขาเลี้ยงปลาในทะเลทรายต้องนึกภาพประเทศอิสราเอล
เข้าใจเข้าใจเข้าใจครับ
น้ำของเขาเนี่ย
มีค่ามากที่สุดในโลก
มีค่ามากฉะนั้นเขาจึงต้องเอาระบบ biofloc เนี่ยมาเลี้ยงปลาในทะเลทรายเพราะว่าอิสราเอลเนี่ยเขาส่งออกปลาไปยุโรปครับ
ครับ เขาเป็นทะเลทรายนะครับจำไว้เลยนะครับ
โอ้เขาเลี้ยงปลาในทะเลทรายครับโดยใช้ระบบ biofloc
ครับ
ผมไปเห็นภาพเนี้ยเมื่อปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปดก็สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
เมื่อกี่ปี
ครับก็คำนวณดูก็แล้วกันว่ากี่ปีก็
บ้านเรา
จะสี่สิบกว่าปีมาแล้ว
บ้านเราเพิ่งได้แค่นี้
เออบ้านเราเพิ่งเพิ่งมาคิดเมื่อไม่กี่ปีแต่ว่าเอกชนเนี่ย
เขาไปแล้ว
เขาก็เขาก็ทำมาอย่างบริษัทยักษ์ๆเนี่ยเขาก็ทำมาแล้วนะแต่เขาไม่ได้มาเปิดเผยเหมือนกับมหาลัยเพราะเอกชนเนี่ยเขา
อ่า ครับ มหาลัยต้องเปิด ต้องเก็บความลับไว้สุด
เขาเขาเขาเป็นธุรกิจไว้ครับ
ครับ
แต่มหาวิทยาลัยเนี่ยเราถือว่าเราทำอะไรเนี่ยเพื่อเปิดเผยแล้วก็เผยแพร่เทคโนโลยีให้กับเกษตรกรครับ
พี่สันโธธิครับ อ่ะ หกเราจับปลาในกี่เดือนได้กี่เดือนได้จับปลา
เอาขึ้นขึ้นขึ้นอยู่กับชนิดปลาแล้วก็ขึ้นอยู่กับขนาดของมัน
อ่า อ่าเราต้องการใช้ขนาดไหน
คือปลาเนี่ย ครับอย่างเช่นเดี๋ยวยกตัวอย่างสามตัวกิโล
อ่า
ถ้ายาวสามตัวกิโลเนี่ยสักสี่เดือนไม่เกินห้าเดือนก็จับได้แล้ว
อ่า
แต่ถ้าจะเอาเจ็ดขีดแปดขีดอาจจะต้องยาวไปถึงหกเดือน
หกเดือน
ถ้าเป็นปลาดุกเนี่ยสี่เดือนในตัวเบลอแล้วครับ
สี่เดือนนี้
โอ้ปลาดุกมันโตเร็วไปปลากินเนื้อครับ
โต โต ปลากินเนื้อ
ครับงั้นปลาดุกเนี่ยเป็นปลากินเนื้อสี่เดือนนี่
บะเอฟเลย
ได้ market size แล้วครับก็เสียบไม้ได้เลยครับแต่ถ้าเป็นปลานิลเนี่ยเป็นปลากินพืชคือปลากินพืชเนี่ยอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยมันจะช้ากว่าปลากินเนื้อแต่ว่าต้นทุนอาหารเนี่ยมันถูกกว่าอันนี้ก็เราก็ต้องมา
ครับ อ่า แล้วแต่แล้วแต่เราใครถนัดด้านไหน
อันนี้ก็ต้องมาคำนวณกันครับว่าออเดอร์เขาเป็นยังไงราคาแบบไหน
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับปลานิลเนี่ยมันทำ fillet ได้
เออ
ซึ่งปลาอื่นทำ fillet ยาก fillet นี่คือการแล่เนื้อไม่ให้ติดก้างเลยครับ
อ่า
ถ้าเป็นปลาตะเพียนเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่าก้างมันเป็นรูปตัวทีเต็มไปหมด
กลางเต็ม ครับ
ฉะนั้นในอเมริกาเนี่ยคนที่เขาสูงอายุเนี่ย
ครับ
เขาหมอเขาจะไม่ให้กินไก่กินกินสัตว์บก
ครับ
มันมันเกี่ยวกับเรื่องไขมันนะ
ครับ
ฉะนั้นคนแก่เนี่ย เออหมายถ้าพูดคนแก่ไอ้ผมมันก็แก่เหมือนกันนะถ้าพูดคนแก่แสลงใจนะ
ครับ
คือคนที่มีอายุมากแล้วเนี่ยหมอสังเกตไหมหมอจะไม่อยากให้เรากินโปรตีนจากเนื้อสัตว์
อ๋อเนื้อเนื้อเนื้อสัตว์บก
เนื้อสัตว์บกเนี่ยมันมีคอเลสเตอรอลมีไขมันคือ
ครับ
หมอเนี่ยจะแนะนำให้เรากินโปรตีนเราต้องกินโปรตีนนะไม่ใช่ไม่กินโปรตีนที่ดีที่สุดก็มาจากปลาคราวนี้คนแก่เนี่ยถ้าให้กินปลาที่มีก้างเนี่ย
ครับ
คุณไตรเทพนึกว่าถ้าก้างติดคอคนแก่เนี่ยเป็นเรื่องอะ
ตาย คือไปให้กลับไปกินให้กลับไปกินหมูเหมือนเดิม
ฉะนั้นปลานิลเนี่ย ครับ <laughs> ปลานิลเนี่ยเขาสามารถแล่เนื้อออกมาเขาเรียก
อ๋อ
fillet fillet ก็คือเป็นสเต็กชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งจะไม่มีไม่มีก้างเลยนะคราวนั้นที่เราเห็นเนี่ยนะเเราสามารถที่จะใช้ auto feed คือระบบ biofloc เนี่ยเราสามารถติดตั้งเครื่องให้อาหารสังเกตเห็นไหมครับ
ครับ
ที่ลอยน้ำอยู่เนี่ยเราให้เราตั้งเวลาโดยคอมพิวเตอร์ครับ
ครับ
ให้อาหาร เอ่อ
เป็นเวลา
ตามเวลาคราวนี้การให้อาหารด้วยด้วย auto feed เนี่ยมันมีมันดีกว่าให้ด้วยมือครับถ้าให้ด้วยมือมือคนเนี่ย เดี๋ยวก็มือหนักมือเบาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอีสานเนี่ยคุณไตรเทพทราบไหมครับคนงานที่มาคุมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็บุญ เอ่อบุญพระเวทไปแล้วก็ยังมีบุญอันนั้นอันนี้แล้วคนอีสานเนี่ยพอบอกบุญเนี่ยมันไม่ใช่วันเดียวครับมันมี before บุญเขาเรียกตุ้มโฮม
after บุญ
แล้วก็บุญจริงๆแล้วก็ after บุญแล้วพอ after บุญมาแล้วเนี่ยยังยังไม่
ฟันหลงนิดหน่อย
ยังมีควันหลงอีก
อ่า
ฉะนั้นเวลามาให้อาหารปลาเดี๋ยวก็มือหนักมือเบานะเราก็เลยใช้ auto feed ซึ่งมันแล้วปลาเนี่ยการกินอาหารไม่เหมือนคนนะ
ครับ
คนกินวันละสามครั้งเนี่ยปลานี่วันหนึ่งสิบครั้งครับ คือปลาเนี่ยเขาเป็นสัตว์กระเพาะ
กระเพาะเล็กเพราะว่าเขาสั้น
ระบบ ระบบ สั้นเขาไส้เขาสั้น
ครับ
ถ้าให้เขากินทีเดียวเนี่ย มันมันถ่ายออกไปหมด
ไม่มีประโยชน์ไม่ทันไม่ได้ชันไม่ได้ชันใช้สารอาหาร
เออไม่ ประโยชน์ประโยชน์น้อย
อ๋อ
สู้ให้เขากินทีละน้อยแต่กินบ่อยครั้ง
อ๋อ
มันมันจะประหยัดอาหารแล้วก็การเจริญเติบโตจะดีกว่ากัน
ตรงนี้เราฝึกอบรมคนออกไปไหมพี่สัน
เออเราให้ความรู้ครับว่าการให้อาหารของปลาเนี่ย ถ้าให้เยอะมันก็กินเยอะปลาก็เหมือนชูชกเนี่ยนะให้เท่าไหร่ก็กินหมด
อ่า อ่ากิน อ่า
แต่กินหมดแล้วก็ขับถ่ายทิ้งไป
แล้วก็กินใหม่
แล้วก็กินใหม่
อ๋อ
สิ้นเปลืองครับสู้ให้ทีละน้อย
แต่ให้บ่อย
ให้บ่อยฉะนั้น auto feed เนี่ยมันจะทำงานได้ดีกับมือมนุษย์ <laughs> คุณไตรเทพคิดดูถ้าเอาคนมานั่งให้วันละสิบครั้งเนี่ย
ค่าจ้างแรงงานไม่ไหว
โอ้ไม่ไหวครับและอย่างหนึ่งเดี๋ยวก็มือหนักมือเบา
ครับ
ฉะนั้นระบบ Biofloc เนี่ย จึงเป็นระบบที่ทำให้การเลี้ยงปลาเนี่ยใช้เทคโนโลยีปัจจุบันได้ง่ายแล้วคราวนี้ก็มีคำถามอีกครับว่า คุณไตรเทพเห็นไหมครับว่าเราต้องปั๊มออกซิเจนตลอดเวลายี่สิบสี่
ครับ
ชั่วโมงเพื่อไม่ให้
ครับ
frog มันจม
อ๋อ
ถ้าจมปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดสารพิษ
อ่า
ฉะนั้น frog จะต้องลอยลอยตลอดเวลา
ครับ
โดยใช้ปั๊ม คราวนี้ถ้าไฟดับนะ
อ่า
เพราะภาคอีสานเนี่ยเดี๋ยวก็ไฟกระตุกเดี๋ยวก็พายุมาไฟดับเรามีเครื่องสำรองไฟครับ
อ่า ครับ
เออผมได้ติดตั้งเขาเรียกระบบ automatic
อ่า
เป็นเครื่องสำรองไฟพอไฟดับปุ๊บ
โอ้ย ดีกว่าโรงพยาบาลดิ
เออ ก็มันก็คงจะเหมือนเหมือนกันแหละครับ
โอ้ใช้ โอ้ยคงดีกว่าโรงพยาบาลดิเพราะโรงพยาบาลไฟดับเครื่องติดเลย
อ๋ออ๋อครับก็มันมีสองระบบครับ
<laughs>
ถ้าเป็นระบบใหญ่เนี่ย มันจะมีสวิตช์อัตโนมัติไปสตาร์ทเครื่องยนต์
อ่า
แต่ถ้าเป็น Biofloc ระบบเล็กเนี่ยผมจะมีเขาเรียกอินเวอร์เตอร์
อ่า
มันจะตัดเข้าไปที่แบตเตอรี่แล้วแบตเตอรี่ก็จะทำงานแทนแทนไฟฟ้าทันที
อ่า อ่า ครับ
พอไฟมาปุ๊บมันก็ตัดกลับไปไฟแล้วมันก็ชาร์จแบต
อ่า
แล้วแล้วผมยังมีระบบไฮบริดอีกนะมีโซลาร์เซลล์ประกบอีกว่าถ้าดวงอาทิตย์ขึ้นเขาเรียกระบบไฮบริดครับฉะนั้น
อ่า อ่า กลัวกลัว อ่า
Biofloc เนี่ยจะต้องมีความรู้สามอย่างครับอันที่หนึ่งคือเอ่อการเกษตรนะ
ครับ ครับ
อันที่สองจะต้องมีวิศวกรรมเพราะเราต้องเดินท่อต้องมีการใช้ออกซิเจนอันนี้อันนี้เป็นวิศวกรรมแล้วต้องมีความรู้ด้านอิเล็กทรอนิกส์เพราะเราต้องคุมเรื่องระบบไฟฟ้าด้วยครับ
ครับ ครับ พี่พี่สันอันนี้ทำแล้วอยู่ได้กี่ปี
โอ้ เอาอย่างนี้ครับบ่อของ Biofloc เนี่ย ถ้าเป็นวัสดุที่เขาขายตามท้องตลาดนะ สิบปีนี่อยู่ได้สบาย
ใคร
ถ้าถ้าไม่เอาขวานไปจามมันซะก่อนนะ
ใครลงทุนในเรื่องบ่อที่พลาสติกพลาสติกที่ใครว่าเรื่องงี่เง่าเนี่ยนะครับ
ครับ
คุณมันอยู่ได้สิบปี
ก็ พลาสติกเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่พลาสติกของเด็กเล่นนะ
<laughs> ครับ
มันเป็น พี อี ครับมันเป็นพลาสติกอีกชนิดหนึ่ง
ครับ คือบ่อบ่อบ่อเลี้ยงปลาที่เขาทำขายกันเนี่ยคุณภาพใช้ได้เลย
ใช้ได้ครับเพราะว่ามันมันไม่ใช่พลาสติกแบบของเด็กเล่นนะ
ครับ <laughs> เออ
มันเป็นวัสดุ พี อี ซึ่งทน
ครับ
ทนทนต่อ
คือคือใครเห็นว่าเฮ้ยเอาบ่อมากางบนบนที่ลานแล้วก็ปักเสาแล้วเลี้ยงปลาเนี่ยอย่าไปหัวเราะเขา
ไม่ไม่หัวเราะครับมันมันอยู่ได้เป็นสิบปีแต่แต่อย่าแต่อย่าให้ใครเอาขวานไปจามนะ
อย่าไป <laughs> มันอยู่ไป <laughs> ครับ
มันมันไม่ทนขวาน
ครับ
มันไม่ทนเอ่อเอ่อเอาอะไรไปเจาะมันนะแต่ว่าโดนแดดโดนฝนนี่สบายครับ
ครับ ครับอันนี้
ฉะนั้น ฉะนั้นวัสดุเนี่ยถ้าสิบปีเนี่ยแล้วคุณไตรเทพใส่น้ำได้สิบตันแล้วก็อายุสิบปีเนี่ย
ครับ
ถ้าลงทุนหมื่นหนึ่งเนี่ยตกเฉลี่ยต่อเดือนเหลือนิดเดียวใช่ไหมครับ
ต่อเดือนเหลือนิดเดียวสำหรับคนที่
ถ้าถ้าเราคิดต้นทุนนะ
คือ ถ้าเราคิดต้นทุนลงทุน
เออหมื่นหมื่นหนึ่งเนี่ยเอาสิบปีมาหาร
ดี
ก็ตกปีละพัน
ถ้าเราขุดบ่อขนาดนี้ตายเลย
เอางี้ครับผมเคยเปรียบเทียบมีคนมาถามผมว่า
อ่า อ่าครับ
ไอ้ biofloc มันแพงต้องไปซื้อมาเป็นหมื่น
<laughs> อ่า
ผมบอกงี้คุณไตรเทพไปขุดบ่อไร่หนึ่งเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยนะคุณต้องขุดลึกสองเมตร
ครับ
คูณด้วย หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนั่นคือ
อ่า
สามพันสองร้อย
คิว
คิวคิวละยี่สิบห้าบาทคูณเข้าไปครับ
ถูกสุดนะครับคิวยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทนี่ถูกแล้วนะนี่กันเนี่ยตัวปกติมันคิวละสามสิบ
ถูกสุด อ่า
สามสามเก้าเห็นเห็นตัวเลขเก้าหมื่นแล้วนะ
ปาไป สาม
อ่าก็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 คิวละสามสิบไปคูณสามพันสอง
ขุด ขุดบ่อใบหนึ่งหมดเก้าหมื่น
เก้าหมื่นกว่าครับเพราะว่า
เก้าหมื่นกว่า
เราเอาสามไปคูณสอง สามสองหก
อ่า
สามสามเก้า เก้าหมื่นหกครับ
อ่า
แล้วยังไม่รวมการขุดลอกขี้เลนทุกปี
อ่า
เออเนื่องจากว่าบ่อดินเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเลี้ยงแล้วจะต้องอยู่นะ
แล้วไม่รวมตัวแปรสัตว์อื่นเข้าไปกินตายเลย
เออพอนั่นก็ต้องมา ใช่ครับแล้วก็ต้องไปขุดลอกขี้เลนอีกนะ
<laughs> ครับ
ไอการขุดลอกขี้เลนเนี่ย เป็นหลายพันครับ
ครับ
ฉะนั้น biofloc เนี่ยมันไม่ต้องขุดลอกขี้เลนอะไรเลยเพราะว่าขี้ปลาเนี่ยมันจะถูก
ครับ
biofloc กิน
ครับ
แล้วถ้าเหลือก็ drain ทิ้ง
ครับ
แล้วเอาน้ำใหม่มาเติมก็แค่นั้นเองครับ
ครับ ครับ
ฉะนั้นถ้าเทียบของต้นทุนการขุดบ่อเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณไตรเทพ เป็นนักศึกษาที่ตกงานหรือเป็นคนที่ตกงานแล้วต้องการเปลี่ยนอาชีพแต่อยู่ในชนบท
อ่า ครับ
แล้วมีที่แค่สองงานเนี่ย
อ่า
คุณไตรเทพจะไปขุดบ่อที่ไหนครับ
เออใช่นะ
แล้วที่ร้ายที่สุดนะเกิดผมไปเป็นลูกเขยเขาเนี่ยแล้วผมไปขุดบ่อเขาเนี่ยเกิดวันหนึ่ง แม่ยายไล่ผมหนีเนี่ยผมจะเอาบ่อไปได้ไหม
จะผมจะ ครับ
แต่ถ้าเป็นบ่อพลาสติกนี่ผมเอาสิบล้อมาขนไปเลยนะ
นี่ เอ้ยพี่สัน
นี่นี่พูดอย่างตลกตลกนะ
ถ้าผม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 ติดโซลาร์เซลล์ลอยน้ำได้ไหม
ได้ครับนี่นี่ตรงนี้ก็มีโซลาร์เซลล์ครับ
อันนี้นะครับคือ
เรามีตัวสำรองว่าโซลาร์เซลล์อยู่ข้างเนี่ยเดินไปดูได้ครับเนี่ย
คือ อ๋อโอเค
อ่าเดี๋ยวเดินไปดูโซลาร์เซลล์ครับ
นี่นะครับ
อ๋อเขาเขาเขาอ่าอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ
โซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นตัวสำรองที่มาเดินตัวที่ตีน้ำตัวนี้ครับ
อันนี้โซลาร์เซลล์
อ่าตัวตัวโซลาร์เซลล์ เรามีระบบสำรองครับว่า ถ้าเราต้องการประหยัดไฟเนี่ยเราใช้โซลาร์เซลล์มาขับที่ตีน้ำอันนี้ครับ
ครับ
ตอนนี้เราใช้ไฟฟ้าเดินอยู่ก่อน
ครับ
นะเพราะว่าตอนนี้
แดดไม่มี
เนื่องจากว่าครับฝนตกแดดไม่ดี
ครับ
ก็เป็นระบบสำรองได้
อ่า
ฉะนั้นระบบ Biofloc เนี่ยเราสามารถใช้เทคโนโลยีพลังงานในปัจจุบันเนี่ยเข้ามาช่วยได้นะ
ครับ ครับ
และอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ใน area นิดเดียว
อ่า
งั้นสิ่งที่ดีอีกอันหนึ่งครับ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยปลาในกระชังเนี่ยจะมีปัญหา คุณไตรเทพทราบไหมครับว่าแม่น้ำโขงตอนนี้มันไม่ใช่ของเราอีกต่อไปแล้ว
อ่า
เออประเทศอื่นเขาคุมระดับน้ำได้
ครับ
ฉะนั้นระดับน้ำแม่น้ำโขงเนี่ยเดี๋ยวก็วูบวาบ
ครับ
เดี๋ยวก็น้อยเดี๋ยวก็มากถ้าเขาถ้าเขาพอใจจะเปิดเขาก็เปิดมาเขาพอใจจะปิด
แต่ถ้าเขามีมาก ถ้าเขามีมากล้นเหลือเขาไม่ฟังเราเลย
เขา อ่าเขาคือพูดง่ายๆว่าแม่น้ำโขงเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ของเรา
เราไม่มีสิทธิ์จะไปพูดมากอะไรแล้วเขาจะปล่อยเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปว่าเขาก็ไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
เพราะเขาบอกมันมันมันคนละ
มันอยู่ในประเทศเขา
อ่านั่นนะครับฉะนั้น ปลาในกระชังเนี่ยจะมีปัญหาแน่นอนเขาเรียกปลาน็อกน้ำ
ในอนาคต ครับ
แล้วก็การเลี้ยงปลาในกระชังเนี่ยถ้าน้ำวูบวาบเนี่ย
อ๋อ
อุณหภูมิน้ำจะเปลี่ยนตลอดเวลา
ครับ
ทำให้เกิดปลาน็อกน้ำครับ
ปลานอกน้ำนี้ไม่รู้จะเอาไปขายที่ไหนนะครับ
โอ้มันตายก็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 และอย่างหนึ่งกระชังจะเสียหายถ้าปล่อยน้ำมาแบบรวดเร็ว
ครับ
ถ้าเกิดว่าข้างบนเขาบอกน้ำเขาไม่เอาแล้วเขาจะปล่อยทิ้งพรวดมาเลยครับ
ครับ
เรือยังล่มเลยครับ
ครับ
กระชังก็พังหมด
ก็ก็เป็นทางเลือกที่ต้องไม่ใช่เป็นทางเลือกทางที่ต้องเลือก
คือที่ที่ที่ผมเอาระบบ Biofloc เข้ามาเนี่ย การเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยเราต้องคิดไปข้างหน้าครับว่าประเทศของเราเนี่ยถ้าวันหนึ่งเราจะต้องมีอาหารโปรตีนเพื่อจะเลี้ยงพลเมืองของเรา
ครับ
แล้วต้องเป็นโปรตีนที่เราผลิตได้เองโดยไม่ต้องนำเข้า
ครับ
แล้วถ้าเกิดคนเขาตกงานมาเขาจะมาทำการเกษตรแล้วเขามีที่อยู่แค่ครึ่งครึ่งไร่หรือสองงาน
อ่า ครับ
เขาจะทำอะไรครับ
ครับ
จะทำนาได้หรือโอ้ก็ยากจะเลี้ยงปลาไปขุดสระเนี่ย <laughs> ก็ ก็ปลูกบ้านกับปลาเข้าไปงานหนึ่งแล้วเหลืออีกงานหนึ่ง
ครับ ครับ
ระบบ Biofloc คือคำตอบครับ
เฮ้ยถ้าเราเลี้ยงปลาดุกต้นทุนเราจะต่ำกว่านี้
เออมันมันขึ้นอยู่กับระยะเวลาคือเรื่องต้นทุนเนี่ยต้องมานั่งคำนวณกันครับว่าตลาดเป็นไงมัน
คือถ้ามาที่นี่เราจะสอนให้
ครับเราเราเราจะมีเทคโนโลยีให้ครับ
ถ้ามาที่มหาลัย
เราเราจะมีการฝึกอบรมให้ครับ
วิทยาลัย มีการฝึกอบรมให้ เราเปิดฝึกอบรมยังไงพี่สัน
จริงๆแล้วก็ฝึกง่ายๆเนี่ยครับท่านก็มาสมัครกับเรา
อ่า
เราก็จะมีบ่อให้ท่านได้ทดลอง
อ่าท่าน
แล้วท่านก็จ่ายค่าลงทะเบียน
อ่า มี
มีลงทะเบียนตามตามหลักของมหาลัยนะเขาเรียกค่าเราเรียน
ครับ ครับผม ค่าเราเรียน
ครับแล้วเราก็จะ
เรียนไม่นานจบ
แล้วเราก็สอน
เรียนเรียนมาเรียนกี่วันจบ
จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเบสิกความรู้ดั้งเดิมถ้าถ้าท่านเคยเป็นเกษตรกรมาก่อนแล้วมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์มาก่อนเนี่ยมันก็เร็วแต่ถ้าเกิดว่าท่านไม่มีความรู้เลยมันก็นานโอ้จะเป็น
อ่า ถ้าใครถ้าใครจบปริญญาตรี ถ้าใครจบ ถ้าใครจบปริญญาตรี
ปริญญาตรีเร็วครับเพราะเขามีความรู้มาแล้ว
เปิด ถ้าคุณเปิดโทรศัพท์ได้คุณมาเรียนได้เลย
ใช่ครับแล้วก็มันอย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ยรัฐบาลมีนโยบายแล้วครับว่าจะส่งเสริม
ครับ
smart farmer
อ่า
มีเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ
ครับ
มีทั้งเงินอุดหนุน
ครับ
ฉะนั้น smart farmer เนี่ยเป็นนโยบายรัฐบาลที่เอามาสู้กับ
ที่ดี
ภาวะเศรษฐกิจ
ครับ
ฉะนั้น ใช้ที่น้อยนะเลี้ยงในร่มก็ได้นะ biofloc เนี่ยเลี้ยงในร่มก็ได้ครับอยู่ใต้แล้วแล้วมันเหมาะอย่างนี้ครับไปขุดบ่อนี่ต้องไปนอนเฝ้านะ เพราะว่าคนจะมาขโมยปลา
นอกจากคนแล้วก็มีสัตว์กินสัตว์อีก
ครับแต่ว่าถ้าเป็น biofloc เนี่ยอยู่ในเขตบ้านของท่านก็มีคนมาถามผมว่าแล้วขโมยอ่ะ
อ่า
ถ้ามาอะไรก็ตามถ้าอยู่ในรั้วบ้านท่านแล้วยังให้คนมาขโมยได้เนี่ย
ท่านท่านไม่ต้องอยู่เป็นท่านท่านต้อง
อันอันนั้น อันนั้นก็แล้วแต่ท่านแล้วล่ะครับเนะและอีกอย่างหนึ่งครับ
ท่าน
การเลี้ยงปลาในกระชังเนี่ยเป็นที่สาธารณะ
ครับ
มันจะมีปัญหาสังคมทะเลาะกันไม่จบนายกอไก่เลี้ยงได้
อ่า
ผมเป็นนายฮอนกคู่ผมก็จะเลี้ยงเหมือนกัน
ครับ
มันก็จะเกิดการว่าฉันจองแล้วจองแล้วก็ไปมีปัญหากับเรือท่องเที่ยวเพราะว่าเรือท่องเที่ยวจะเทียบท่ากับติดกระชัง
อ่า ครับ
แล้วก็เป็นทัศนียภาพที่ถ้าคนเลี้ยงมาก
อ่า
เกิดปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำ
คือ
ฉะนั้น
คือถ้าถ้า
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือบ้านของท่านท่านก็จัดการในบ้านของท่านนั่นแหละครับ
ดูแลบ้านตัวเองดีกว่าง่ายสุด
ครับดีกว่าครับ
ถ้าจะมาสมัครเรียนที่นี่เข้ามาดูที่ไหนครับพี่สัน
ก็มามาติดต่อได้เลยครับที่สาขาวิชาประมงเราก็มีป้ายติดอยู่นะมาก็มาบอกได้เลยว่า
เข้าไปดูในเว็บไซต์ของราชภัฏสกลนคร
ครับก็ไปดูในเว็บไซต์แล้วก็มาสมัครกันได้ครับว่า
แล้วก็เข้ามาที่นี่
แล้วเราก็จะทดสอบความรู้เบื้องต้นของท่านก่อน
ว่าควรจะเรียน
ว่าว่าท่านเนี่ย มีความรู้
ไม่แพงนะครับมาเรียนที่นี่ไม่แพง
เราเราเรายังไม่ได้คำนวณว่าเท่าไหร่นะแต่ว่าเอางี้กันละครับเราเป็นมหาลัยของรัฐบาล
ครับ <laughs> ไม่แพง
มันมันมันไม่แพงอยู่แล้วครับเพราะว่าเราเป็นรัฐบาล
ครับ
เราเราไม่ค้ากำไรครับ
ครับ
เราจะ ถ้าถ้าจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยเราจะเก็บเท่าที่จำเป็น
เท่าที่จำเป็น
ครับ
ไอ้บ่อเนี่ยเอกชนเขาทำมานานแล้ว
เอาทำมานานแล้วครับ
<laughs> เขาทำมานานแล้วจริงๆเราเพิ่งมาเปิดเผยให้คนได้รับรู้
คือคือคือเอกชนเนี่ยเราโทษเขาไม่ได้ครับเพราะมันเป็นธุรกิจของเขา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 ต้องเขาต้องสงวนความรู้ของเขาไว้
เขาสามารถ ครับ
แต่การที่เราเป็นมหาลัยของรัฐเนี่ยเราเราจะต้องเปิดเผยเทคโนโลยีครับอันนี้ก็คือต่างกันระหว่างระหว่างเอกชนกับรัฐบาล
มหาลัย ถ้าหน่วยงานเกษตรกรใดจะมาติดต่อดูงานติดต่อมาที่คณะภาควิชาประมง
ครับสาขาวิชาประมงคณะเกษตรครับ
คณะเกษตร คณะเกษตรมหาลัยราชภัฏสกลนคร
ครับ ครับชื่อที่ถูกต้องคือคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร
แต่ของนู้นเขาเป็นคณะเกษตรเฉยป่ะ เดี๋ยวนี้เขาเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนิดนึง
เออ คือคืออย่างนี้ครับคณะเกษตรเนี่ยการให้ปริญญาคือราชภัฏปริญญา ของราชภัฏกับปริญญาของวิทยาศาสตร์บัณฑิตเนี่ยมันมันอาจจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นเราต้องใช้ชื่อคณะเทคโนโลยีการเกษตร
อ๋อ
เพราะอย่างอย่างอย่างผมเนี่ยจบปริญญาจากอินเดียมหาลัยปัญจาบเนี่ย
ครับ
เขาสามารถให้เป็น บี เอส ซี Agriculture ผมเนี่ยเป็นเอ่อเขาเรียกอะไร เอ่อวิทยาศาสตร์บัณฑิตได้เลย
ครับ
แต่ว่าของแต่ละมหาลัยเนี่ยปริญญาจะไม่เหมือนกันแต่ความรู้ก็เหมือนกันนี่แหละครับ
ยาวสัก ยาวสักหน่อยนะครับคลิปนี้ดูแล้วเพื่อท่านจะไปเลี้ยงปลาได้เลย
ครับ
<laughs> แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ